ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันเร็วนิดนึงนะครับ เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเลยนะครับ ก็ได้แง่คิดหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ เราอย่าเอาตัวเราเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยนะครับ มันจะเหนื่อยเปล่าๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้เรานะครับเปรียบเทียบเฉพาะ ตัวเราเองเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ อย่าสนใจนะครับที่คนอื่นเนี่ยทำกันเลยนะครับ เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะครับ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเราเนี่ยเราก็ควรที่จะสนใจนะครับ เราควรที่จะสนใจชีวิตเรามากกว่านะครับ ไม่ต้องไปสนใจชีวิตคนอื่นเลยนะครับ แล้วก็อย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นั่นแหละครับจะทำให้เราเนี่ยได้ออกเดินทางตามฝันของเรานะครับ เพราะว่าในชีวิตจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่มีใครหรอกครับที่จะเอาภาพที่ตัวเองเหนื่อยท้อแท้นะครับมาโพสต์นะครับใน โลกโซเชียลนะครับ มันจะทำให้เสียพลังเปล่าๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะมุ่งนะครับ ในการใช้ชีวิตของเราดีที่สุดนะครับ อย่าไปแข่งขันกับคนอื่นนะครับ มันจะทำให้เราขมขื่นนะครับ มันไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้น เราต้องแข่งกับตัวเราเอง เปรียบเทียบกับตัวเราเอง เราต้องเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวาน ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้คิดนะครับ แล้วก็ชีวิตเราจะดีขึ้นครับ สวัสดีครับ